หากหลายคนนะคะที่กำลังสงสัยว่าสายในสายนอกและคู่สายคืออะไร เดี๋ยววันนี้ Call On Cloud จะมาแนะนำให้ฟังค่ะ สายในหรือที่เรียกกันว่า internal extension ก็คือเบอร์ต่อภายในที่ใช้กันในวงเครือข่ายโทรศัพท์เดียวกัน โดยปกติค่ะจะมีจำนวน สาม หรือ สี่ หลัก ส่วนสายนอกหรือ external line ก็คือเบอร์ที่มาจากเครือข่ายโทรศัพท์สาธารณะ หรือโทรศัพท์บ้าน เช่นเบอร์ ศูนย์สอง ที่เราใช้กันมาเป็น สิบ สิบ ปีนั่นเองค่ะ สายนอกในปัจจุบันนะคะ มีทั้งแบบดิจิทัล หรือ SIP trunk โดยที่เราไม่ต้องเดินสายอีกต่อไปค่ะ และสุดท้ายคู่สายค่ะ ก็คือจำนวนช่องสัญญาณที่เราสามารถรับได้สูงสุด เช่น ถ้าเบอร์นี้นะคะ มี สี่ คู่สาย แปลว่าเราสามารถรับเข้าหรือโทรออกพร้อมๆกันได้ สี่ คู่สายเท่านั้นค่ะ อยากมีระบบ call center มาตรฐานโลก ติดตั้งเสร็จภายใน เจ็ด วัน ติดต่อเรา Call On Cloud แอดไลน์มาได้เลยที่ Line Official Call On Cloud